สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถ ห้า ประตูเป็นรถยอดนิยมของหมู่วัยรุ่น คันนี้เลย Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่องเบนซินด้วยนะคะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime ส่วนไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะดีไซน์ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าดีไซน์ออกมาเล็กมากนะคะ ถัดมามาดูที่ด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบห้า รมดำนะคะ ส่วนกระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ ถัดมาเรื่อยๆมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับปุ่ม Keyless แบบนี้นะแล้วก็ได้เป็นกุญแจ Immobilizer แบบนี้นะคะ สามารถปลดล็อกรถแค่กดปุ่มนี้เท่านั้นนะนี่แค่นี้ก็ปลดล็อกรถได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีไฟโชว์ที่กระจกแบบนี้นะคะ ถัดมาเรื่อยๆเลยค่ะ ดูในส่วนของไฟท้ายค่ะดูโฉบเฉี่ยวสวยงาม ด้านหลังเนาะเขาก็จะมีโลโก้คำว่า Mazda พร้อมกับติดคำว่าเครื่อง Sky Active เรามาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นรถห้าประตูจุดเด่นของเขานะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของเบาะเบาะสามารถพับได้เป็น สี่สิบ หกสิบ แบบนี้นะคะ ใครที่ชอบ เก็บของหรือมีสัมภาระเยอะนะคะ ก็แนะนำเป็นรถห้าประตูเบาะพับง่ายมากนะ เพียงแค่กดปุ่มแล้วก็ผลักลงไปแบบนี้ก็สามารถเก็บของได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารบ้างนะคะลำดับแรกเลยนะ เรามาดูในเรื่องของแผงประตูบ้าง แผงประตูเนี่ยจะมีตัวปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบ central lock ส่วนกระจกเนี่ยจะเป็นออโต้แค่บานเดียวสำหรับบานคนขับนะคะ แบบนี้ นี่ เวลาเราสตาร์ทรถนะ เขาจะมีหน้าจอแสดงเลขไมล์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องละสายตามาดูที่เรือนไมล์ด้านล่างนะคะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะแบ่งเป็น สองฝั่ง ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เอ่อสั่งงานผ่านเสียงนะคะ บวกลบเสียง แล้วก็ ควบคุมคลื่นนะคะ ในเรื่องของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรับสายวางสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ส่วนพวงมาลัย multifunction ด้านขวานะคะ ก็ จะเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control นะคะ on off นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขับรถเร็วนะคะ ใช้โหมด Cruise Control ได้นะคะ ถัดมานะคะในเรื่องของหน้าจอหน้าจอที่เขาให้มาเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ รุ่นนี้นะคะรองรับ Navigator ด้วยนะคะ เผื่อใครที่ชอบเออใช้เนนะคะ เป็นระบบนำทางนะคะ รุ่นนี้ก็คือเหมาะมากเลยนะคะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ แอร์ปรับเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าต้องใช้มือหมุนนิดนึงนะคะ ส่วนเกียร์นะคะเป็นเกียร์หก speed นะคะ แล้วก็พร้อมกับเออระบบเกียร์ manual ด้วยนะคะ สามารถบวกลบทดเกียร์ไปพร้อมกับ Cruise Control ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีโหมดสปอร์ตให้เล่นด้วยนะคะ เพียงแค่ดันขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตได้แล้วนะ ขับออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกลัวอืดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีโหมดสปอร์ตมาให้ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีแผงควบคุมหน้าจอนะคะ ในเรื่องของเพลงนะคะ ปุ่ม Home แล้วก็ Navigator นะ ถัดลงมาก็จะเป็นแผงควบคุมเรื่องเสียงนะคะ บวกลบเสียงต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่เบาะบ้างนะคะ เบาะของเขาที่ให้มาเนาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายขาวดีไซน์ได้ดีมาก เพราะว่ามีตัวระบายอากาศด้วยนะคะ ทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะโอบกระชับตัวเราด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องของผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะเบาะที่ได้มาเหมือนยังไม่เคยใช้งานเหมือนไม่มีผู้โดยสารนั่งเลยนะคะ เพราะว่าสะอาดใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขาดใด ๆ เลยที่สำคัญนะคะ เขาสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ถึง สอง จุดนะคะ คุ้มมากนะคะกับรถ Mazda สอง คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้า ทำงานสูงสุด ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ทำงานอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ในส่วนของฝากระโปรงนะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ น็อตทั้งสองข้างไม่มีขยับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิม คานหน้าเดิมเรารับประกันเดิมทุกจุดเม็ดอาร์คสวยแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus คันนี้นะคะ ค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าไม่หลักหมื่น ใครที่สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก หรือจะติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ก็ได้นะคะ เพราะเราจะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ